ครับ ต้องขออนุญาตเรียนนี้ครับว่าโรงพยาบาลสนามของจังหวัดน่านเราเนี่ยตอนนี้ที่เราเตรียมไว้ก็คือที่สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ซึ่งอยู่ ในเขตเทศบาลเมืองน่านติดต่อกับเขตองค์การบริหารส่วนตำบลผาสิงห์เนี่ยนะครับเราเคยเปิดใช้โรงพยาบาลสนามนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เราเปิดใช้ไปได้สักระยะหนึ่งก็จำนวนผู้ป่วยลดลงนะครับเมื่อผู้ป่วยลดลงเนี่ยเราก็เลยปิดการใช้ชั่วคราว นะครับก็ให้ผู้ป่วยรักษาที่โรงพยาบาลตามปกติ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ทั้งเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเอง แล้วก็ผู้ป่วยที่ มีการติดต่อกันในชุมชนนะครับตอนนี้ก็มีผู้ป่วยที่อยู่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย47 รายด้วยกัน แล้วก็เมื่อกี้เช็คกับทางคุณหมอเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าในวันนี้ ก็ได้มีผลชัดเจนแล้วว่ามีผู้ป่วยติดเพิ่มขึ้นอีก 13 ราย ก็รวมเป็น 60 รายนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อบ่งชี้นะครับที่เราได้กำหนดเกณฑ์กันไว้ว่าเมื่อมีผู้ป่วยถึง 60 รายเนี่ยเราจะต้องเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับ ก็ ในจังหวัดน่านเนี่ยครับวันนี้เราก็ได้ เชิญคณะกรรมการเรื่องจัดตั้งโรงพยาบาลสนามทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาพูดคุยทำความเข้าใจกันเช็คสถานการณ์แล้วก็ เตรียมความพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ก็จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับคือวันที่ 12 กรกฎาคมโดยในวันที่ 11 นะครับเราก็จะเข้าไปทดสอบระบบนะครับตอนนี้ทางทีมทางสาธารณสุขก็ได้เข้าไปทำความสะอาดเตรียมไว้แล้วนะครับวันอาทิตย์นี้เราก็จะ เข้าไปทดสอบระบบทั้งหมดเพื่อเตรียมเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้าไปใช้สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านได้ทราบนะครับว่าเราก็คงต้องปิดการใช้ สนามกีฬาสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปเป็นการชั่วคราวก่อนตั้งแต่วันที่ 11 คือวันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคจะสงบเมื่อเรา ไม่มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่สนามกีฬาอบจ.เป็นโรงพยาบาลสนามแล้วเราก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนกลับมาใช้งานตามปกติอีกครั้งหนึ่งครับ